สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ
ใช่
เดี๋ยววันนี้มาชิมกาแฟขี้ชะมดกันนะครับ ที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังบดเมล็ดอยู่นะฮะ
กำลังบดอยู่ค่ะ
กำลังบดอยู่
คุณพี่ซันคะ
จ๋า
คุณหมวยสละแล้วให้พี่ก็ต้องเหลือลูกละร้อยนะคะ
โอเค
เอาจริงเปล่า
จริง
น่ารักจุงเบย
โอเคเหมาไปเลยลูกละร้อยอันเล็กนะ อันเล็กได้
เอาที่รักขอให้อายุยืนเป็นหมื่นปีนะคะฟังขอให้อายุยืนเป็นหมื่นปี แต่อย่าเล่นขี้
ครับ โอ้นี่มีของฝากขายด้วยนะฮะเป็นพวก หมวกจักสานนะครับ กระเป๋า
อย่างนี้ต้องโทรมาหาเดี๋ยว
อันนั้นไม่ได้
แล้ววันหน้าโอกาสมาใหม่จะเอาลำไยมาฝากนะคะ
อันเมื่อกี้ค่ะให้200ได้ อันนี้180ค่ะ
นี่ก็160เอง
ขอ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะโอเคไหม
หมวกด้วย
นะคะอันไหนคะอ๋อ
โอ้งามจังเลย
อันนี้180 85 265
เดี๋ยวนะครับแม่ค้ากาแฟกำลังขายของด้วย เช็คบินด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
มีหลอดไหมคะ
นี่จ้า
พอปั่นเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูนะครับ
หลอดอันเนี้ยค่ะ
อ๋อหลอดอันนี้
เดี๋ยวมาชิมกาแฟกันนะที่สั่งแล้ว
95นะคะอันนี้ของใครเอ่ย95
เก็บตังค์ไป เนี่ยเหมาะเลยอ่ะ ใส่หมวกแล้วนั่ง
โอ้ขายดีนะครับวันนี้
จ้า
นี่85 95เหรอ
85
คือ
อันนี้นะคะ
อ๋อนี่
มันนะคะเวลาเราตวงเราต้องใช้ถึง2ช้อนมันจะได้2ช็อตนะคะ
สองช็อต
นี่กาแฟขึ้นชื่อของชุมพร
ใช่ค่ะ
หอมนะครับหอม
หอมมาก
แล้วเราไป ส่งออกนอกนี่เป็นมูลค่า
โรบัสต้า
กิโลละ50,000แต่ที่นี่บังคับขายแค่แก้วละ100เพราะเป็นสินค้าพระราชทาน
อ๋อ กิโลละ50,000นะครับสำหรับ
แล้วเราก็มี
กาแฟขี้ชะมดนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวSunitJoจะได้ชิมแก้วละ100นะครับ
จะทานแบบว่าชิลๆหรือว่าจะใส่เป็นแก้วพลาสติกดีคะ แก้วอย่างนี้
ชิวๆยังไงแหม
เอาแก้วแบบสวยๆเลยนะโอเค
ออกรายการออกรายการ
กันขนาดไหนอ่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
นี่เลยครับ โอ้
หนึ่งนะคะ
อ๋อเมื่อกี้ได้2แก้วเหรอ
ใช่ค่ะ
2แก้ว
เดี๋ยวเขาจะออก
ช็อตละแก้วอันนี้เป็นกาแฟดำนะฮะนี่ออกมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ เป็นกาแฟดำเลย
สเปรย์นี่ฆ่าเชื้อโรคไหมครับ ขาวอากาศ
500%
100%
ดีเลยไปเข้าไปตุ่มแล้วเราดีเลย
ปกติแล้วกาแฟธรรมดาจะไม่มีฟองฟองจะไม่หวานไม่นิ่มแต่กาแฟขี้ชะมดต้องหมักไว้2
ใช่ครับ
ปีเท่านั้นถึงจะมีฟองหนานุ่ม
หมักไว้2 ปีเลย
ใช่แล้วค่ะหมักฝักไว้อย่างนู้นนะคะฝักที่มันเป็นขี้ติดอย่างนั้นน่ะ
โอ้หมักไว้2 ปีไม่น่าถึงได้แพงครับ
อันนั้น 250
กาแฟขี้ชะมดต้องหมักเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ก็เลยแพง
แพงสมราคานะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ
กินง่ายจะตาย
แก้วเป็นแบบนี้นะฮะ
จ้ะ
กินช้อนไม่ตวงอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องคน
ไม่ต้องคนเลยค่ะกินอย่างนี้เลย
มีขวดเนี้ยที่บ้านเนี่ย
กินมันเลย
กินให้หมดแก้วต่อคนนะแล้วเดี๋ยวพี่จะบอก
มันเป็นการธรรมชาติโป่งแรกดีนะ
ศิลปะในการทานกาแฟขี้ชะมด
แต่เราไม่ได้เข้าไป
ศิลปะเอาจะมีศิลปะมีเทคนิคในการทานนะครับกาแฟขี้ชะมด
พอเราได้ขี้กากมันออกมานะคะกากอันนี้เราก็ไม่ทิ้งเดี๋ยวเราจะแจกให้ทุกคนเพื่อที่จะเอาไปใส่กับน้ำมันมะพร้าวสครับหน้า
คิวต่อไปก็ของพี่โจกับอ้อย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวผมแก้วสุดท้าย
เหมือนกันค่ะเท่าแต่ขวดเล็กกับขวดใหญ่
ทานช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
นี่กากดำๆเขาจะไม่ทิ้งนะฮะ
อันนี้ไม่ทิ้งนะคะอันนี้ไม่ทิ้งอันนี้ไม่ทิ้งนะคะ
อ๋อนี่ไม่ทิ้ง เอาไว้ทำอะไรได้ครับประโยชน์
เอาไปสครับหน้าค่ะสครับตัว
สครับหน้า สครับตัวทาหน้าทาตัว
ใช่แล้วเดี๋ยวลูกนะแป๊บหนึ่งนะ
กับน้ำมันมะพร้าวนะครับแม่นี่คือประโยชน์ มีหลายอย่างนะครับสำหรับกาแฟขี้ชะมดนะครับ ประโยชน์ส่วนแรกก็คือเอาไว้ทาน
เห็นสิววิทยากรไหมคะที่มันลอกนี่แหละค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวกับกาแฟขี้ชะมดรักษาหัวสิว
กระชุ่มกระชวย
แล้วถ้าคนไม่มีสิวทาแล้วจะเป็นสิวไหม
อืม
ไม่เป็นค่ะมันรักษา
คะ
สั่งมา
นี่ครับใส่ไปนะฮะ
เอาอีกกี่แก้วคะสองไหม
สามค่ะสาม
เหลืออีกสามครับเหลืออีกสามแก้ว
นะ
เป็นไงอร่อยไหม
กาแฟขี้ชะมดจะขมแต่ไม่ปี
ผม
ขมแต่ไม่ปี คือขมแบบทานได้
ผมพอดีพอดี
เดี๋ยวจะมีรสหวานนำหลังจากที่
เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
คุณทานหมดแล้วอันนี้85
เดี๋ยวใส่ถุงเดียวครับ
เดี๋ยวพอน้ำลายเราแตกฟองอะค่ะมันจะเริ่มหวาน
เดี๋ยวเพิ่งรอจ่ายตังค์เหรอ เดี๋ยวอันเดี๋ยวรอแป๊บนึง
หวานที่คอ แล้วคนที่เมารถนะ ทานไปประมาณ3 นาทีมันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลายสมองโล่ง
ไม่ได้กิน สั่งเขานะ
โอเค
นี่ครับ
ผมสั่งแล้ว
ไม่ได้กินได้ง่ายๆนะ
2แก้วใหม่แล้วครับ นี่กาแฟขี้ชะมดแท้ๆนะครับจากโครงการพัฒนาส่วนพระองค์นะครับ
จ้าแท้ๆเลยเลี้ยงที่นี่
ของครูอ้อยครับแล้วของพี่โจครับ
เลี้ยงที่นี่เลย อ๋อครับครับ
แล้วแก้วสุดท้ายครับของโจ
เดี๋ยวSunitJoจะพาไปชิมตรงนู้นนะว่าเป็นยังไงนะครับ มันต่างกันกับเน็ตกาแฟยังไงครับ <laughs> รสชาติ หอมหอม ครับ
มีเบอร์ใหญ่ไหม
เหรอ เดี๋ยวลองชิมดู นี่นะครับเขาเอามาให้ชมนะครับนี่ตัวอย่างเมื่อสักครู่ถ่ายไปแล้วนะครับนี่ครับตัวอย่าง กาแฟขี้ชะมด แล้วก็ตัวนี้พอเขาเรียกว่ากากมันนะกากมันพอเอาบดเอาน้ำออกมาแล้วจะเหลือกากตัวนี้เขาก็เก็บไว้นะครับไว้สครับหน้าทาหน้าอะไรพวกนี้ครับเสริมสวยได้นะครับตัวนี้ มีประโยชน์กับ ผิวพรรณของเรานะฮะ เดี๋ยวSunitJoจะชิมดูนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ
แลกกัน ขอคืนไป5 บาท เรียบร้อย ตังเก็บให้ดี นี่ของใครอ่ะ ทำไมสองขวดเลยอ่ะ
อันนี้แบบเพียวๆนะไม่ได้ผสมน้ำตาลเลยนะครับ ก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟนะฮะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบนะเดี๋ยวเอากากกาแฟไปให้
โอเคเลยสำหรับคนที่ชอบกาแฟดำนะไม่ผิดหวังครับกาแฟขี้ชะมดนะฮะ เห็นบอกว่ากิโลตั้ง 4-5 หมื่นนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับหมักไว้2 ปีนะครับสำหรับกาแฟขี้ชะมดนี้นะครับที่นี่คือเป็นชะมดเลี้ยงที่นี่แล้วก็หมักทำที่นี่เลยนะครับสำหรับกาแฟตัวนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจมาเยี่ยมชมได้นะครับที่นี่นะฮะSunitJoพาเที่ยวครับ
แก้วเมารถใช่ไหมครับ
สุดยอด
รถใช่ไหมพี่บอก
อะไรนะ
แก้วเมารถ
ใช่ใช่ประมาณ3 นาที
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับกาแฟขี้ชะมดครับ
เดี๋ยวให้เอากาก